ค่ะท่านผู้ชมก็อยู่กับช่อง Tj Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมพ Brookhaven หลายหลายแมพเลยนะคะ พอพิมพ์ Brookhaven นี่ โอ้โห
เพียบเลยค่ะ
ขึ้นมาเพียบเลยค่ะ เราก็จะมาเล่นหลาย ๆ แมพกันนะคะ
แล้วก็มีซอมบี้มีชายกายด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นซอมบี้นะคะ แล้วก็จะมา
แล้วก็ยินซอมบี้ค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะแขกรับเชิญก็คือ
หนูค่ะเราค่ะ
ของขวัญนั่นเอง
แต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะคะ
ใช่ อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ข้างๆในชีวิตจริงนะคะ ไม่ใช่ในเกม อันนี้ก็เป็นแมปซอมบี้นะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้เป็นซอมบี้นะคะ ให้ยิงซอมบี้ ยิงเลยเนี่ย พวกนี้เป็นซอมบี้เนี่ย มันเดินตามเราเนี่ยค่ะ แต่มันเดินช้ามาก โอเค แล้วก็ให้สำรวจแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันแมปต่อไปค่ะ โอเคทุกคน ต่อไปแมปต่อไปนี่มันอะไรกันเนี่ย ชื่อตัวเองเหรอ เอ้ยโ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 อ้ยเอ้าเดี๋ยว มาได้ไง เอาอันนี้ โอ้ย โอ้ยทุกคนค้าง ให้เขียนชื่อตัวเอง เอา TAMJAI 666 นี่โดน ปึ๊บ คืออะไรเอ่ย อ๋อ เหมือนจะเป็นแนวเกี่ยวกับการสร้างค่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยงง เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับ พวกการสร้างค่ะท่านผู้ชมแบบนี้ เป็นบ้านในเมืองมูทเวนเหรอ ไม่น่าใช่ แบบนี้นะคะที่เขาบอกว่ามีน้ำท่วม ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมเลยสักกะติ๊ดเดี๋ยว โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูแมปต่อไปค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในแมปนี้แล้ว ซึ่งน่ากลัวมากๆเลยค่ะ เป็นแมปของ
ชายกายค่ะ เป็น SCP 096 นะคะ
แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะเปิดไฟฉายเดี๋ยวลองเพิ่มแสง
คือรู้เปล่าไหมคะ ถ้าใครใช่ไหมคะ
นี่เห็นชัดขึ้นมาหน่อยค่ะ
ถ้าใคร
เต็มป่าเลยค่ะผู้ชม ถ้าใครอะไรคะ
ปล่อยออกมาอาจจะโดนแน่เลยค่ะ
อ๋อเฮ้ย ตรงนั้นใช่ชายกายหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ แบบนี้ค้างมากค่ะผู้ชม แล้วก็พาดูแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูแมปต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูชายกายก่อน เจอชายกายไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย นั่นไงนั่นไง ตรงนั้นปะ นั่นไง นี่ค่ะท่านผู้ชมชายกายโอเคท่านผู้ชมไปแมปต่อไป
ท่านผู้ชมเป็นแบบของซอมบี้เหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ก็เป็นแมปของซอมบี้นะคะแต่ในแมปนี้จะไม่มีความเหมือน Brookhaven เลยค่ะ
แต่ว่ามันพอเราออกมามันจะมีปืน
โอ้ยแล้วใครยิงเนี่ย
แล้วพอไหม
โอ้ยเขายิงเราทำไมใครเป็นซอมบี้อ่ะ ใครเป็นซอมบี้อ่ะ เอ้า เอ้าเราเป็นซอมบี้เหรอ อ๋อ
กินซอม
เรา ไม่ได้เป็นซอมบี้เพราะเรามีปืน อ๋อตัวนั้นเป็นซอมบี้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอ้าไอ้ไอ้อ้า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 ไอ้ซอมบี้อ้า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 ไปไปอ้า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 ไอ้ซอมบี้ ทำปานนี้ค่ะ ไปดูแมปต่อไปท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมแมปต่อไปค่ะ อะไรอ่ะ โอ๊ยเดี๋ยวโอ้ ขยับไม่ได้ play โอเค ชึบ อ๋อยนี่เป็นเกี่ยวกับเกม เป็นเหมือนเป็นเดอะเกมค่ะท่านผู้ชมโห เราจะเล่นโหมดนี้กันเลยดีไหม
เอาค่ะ
โอ้คงต้องเอาสินะโอเคเราต้องเข้าแบบนี้ก่อน อ้าว เข้า โอเคมาแล้ว ชื่อแมป Brookhaven RP Bus High Water ค่ะ อุ้ย โอ้โห สวยมากค่ะท่านผู้ชม แต่นี่มัน Brookhaven เหรอคะ ไม่มีความเหมือน Brookhaven เลย เอ๊ะเราจะกระโดดลงไปดีไหมนะ เดี๋ยวไปสำรวจข้างใน โอ้ยเข้าไม่ได้ ว้ายเห็นเหรอ หนูเรือไปสำรวจข้างล่าง ข้างล่างไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ อ๋อ คล้ายๆแบบเรือล่ม feel แบบเรือล่มอะท่านผู้ชม
เพลงฟังด้วยเหรอ
ใช่ อารมณ์ โอ๊ย ปิดเสียงดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
มันต้องเรียกว่าเพลงฟังเหรอ
พี่ไม่รู้ เป็น feel แบบเรือล่มค่ะท่านผู้ชม โถ Jack and Rose จืด จืด โอเคท่านผู้ชมไปอันต่อไป โอเคค่ะท่านผู้ชม map ต่อไปนะคะ เราจะค่อยเล่น map อันนี้นะคะเป็นอันสุดท้ายซอมบี้ เราจะเล่นมาเล่นของ Among Us ก่อนค่ะ ถ้าใครอยากเล่น map พวกนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ เดี๋ยวทิ้งชื่อ map ไว้ใต้คลิปเอา เดี๋ยว ฮัลโหล Among Us แล้วเนี่ย เอ้า ชัดเลยค่ะผู้ชม เล่นไม่ได้เอาเป็นว่าไปดูชื่อแล้วไปเล่นกันเองนะคะนี่ Brookhaven พี่ว่า Brookhaven แล้วเจอเลยอะค่ะโอเคเดี๋ยวไป map ต่อไป โอเคค่ะท่านผู้ชม Brookhaven map ต่อไปนะคะ เป็น map Brookhaven map ต่อไปไปกันเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป
นี่มันไม่ใช่บูทำ
อ้าว Tycoon ค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ Tycoon เป็น ไดโนเสาร์น่าเล่นอยู่นะ map นี้ถือว่าอ่ะแนะนำเดี๋ยว อ๋อ map นี้ ก็ map เดียวกับไอ้ map ไดโนแหละว่า map นี้ไม่ได้ไม่เหมือนเป็นไดโนเสาร์ละออกออกออก โอเคผู้ชมเดี๋ยวไปดู map ต่อไปนะคะผู้ชม Brookhaven RP Underwater นะคะโอเคไปเล่นกันเลย
เป็นแบบเดลต้าค่ะ
เหรอ อ้าวเป็น map แนวตั้งเหรอ ใช่เหรอไม่น่าใช่มั้ง โอเคอ้าวทุกคนเป็นแบบแนวตั้งอ้าวทุกคนเอียง เดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเว้ยเดี๋ยวยอมตายก่อนขออ่านข้างบนก่อนดียังไม่พร้อมเลย เฮ้ย นี่มันแดนอยู่บนโลกแล้วมั้งเนี่ยแล้วไอ้นี่เอาออกไงเนี่ย เดี๋ยวเห็นอะไรแป๊บๆชิบชิบชิบ ปลาฉลาม โอเคลงไปเลยยิ่งมีปลาฉลามมันยิ่ง วิว นี่ไม่ค่อยเหมือน Brookhaven เลยนะคะเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนแถมเป็นแนวตั้งด้วย เป็นที่โทรศัพท์เรานี่แหละค่ะคุณผู้ชม อยากเห็นไอ้หลามอะไอ้หลามมันอยู่ไหนอะ หลาม ไม่เห็นมีหลามเลยไอ้หลามโอ้แค่นี้ค่ะคุณผู้ชม map สุดท้ายนะคะและไม่ท้ายสุดเราก็จะมาเล่น map Brookhaven RP Among Us นะคะ โอ้แนวนี้อีกแล้วไหน
เป็นการยินอมอนอาร์ตค่ะ
ไอ้นั่นไง Among Us
เป็นการยินอมอนอาร์ตค่ะ
ยิงเลย อ้าว นี่เลย โอ้โห Among Us โอ้โหอ้าฮะอ้าวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใคร ทุกคนคะเราไม่ได้โดน Among Us ค่ะเราโดนเพื่อนกันเองค่ะนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าเพื่อนสามารถฆ่ากันเองได้ โอ้ย อ้า Among Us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  อันนี้ Among Us ฆ่าเราค่ะ โอ๊ยทำไมมันต้องภาพเบลอไปแกล้ง Among Us เบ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 ดิอะจิ๊บจิ๊บจิ๊บสมน้ำหน้า เอามาดิอะ นี่นะนี่นะ โอเคท่านผู้ชมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบ
ขอได้สามแมป อีกสามแมป
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอา
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
หนูอยากเล่นแมปนี้พี่